คุณกำลังตกเป็นเป้าถูกสอดแนมโดยแฮกเกอร์ที่สนับสนุนโดยรัฐ พยายามจะเข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์ เข้าถึงไมโครโฟนและกล้อง นี่เป็นคำเตือนจาก Apple ที่หลายคนได้รับในช่วงเวลาเดียวกัน Apple แนะนำให้ผู้ใช้อัปเดตระบบปฏิบัติการ iOS เวอร์ชัน สิบห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จะช่วยป้องกันได้ คนที่ได้รับอีเมลลักษณะนี้อาจจะมีมากกว่า สิบ คน ทั้งนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือนักวิชาการ ซึ่งทุกคนล้วนวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างเข้มข้น หนึ่งในนั้นคือสาลินีอาชวานันทกุล นักวิชาการอิสระ เธอเชื่อว่าหน่วยงานรัฐอยู่เบื้องหลัง
จากข้อมูลที่มีหลายฝ่ายรวบรวมมาในหลายปีเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีรัฐที่ค่อนไปทางอำนาจนิยมนะคะหรือว่ารัฐบาลเผด็จการเนี่ยใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ในการสอดแนมผู้เห็นต่างนะคะในการสอดส่องดักคือมันไม่ใช่แค่สอดส่องอย่างเดียวความน่ากลัวของซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะถ้าติดตั้งสำเร็จเนี่ยมาเปิดหน้ากล้องเรา สามารถที่จะถ่ายรูปจากมือถือนะคะแล้วก็เปิดไมโครโฟนก็สามารถที่จะอัดเสียงคนที่พูดอยู่ใกล้ๆโทรศัพท์โดยที่เจ้าของโทรศัพท์ไม่รู้ตัวอันนี้มันคือพูดง่ายๆมันสามารถเปลี่ยนโทรศัพท์เนี่ยให้กลายเป็นเครื่องมือการสอดแนมไปเลยนะคะเหมือนกับในในหนังสายลับ
ในอีเมลของ Apple ไม่ได้บอกว่ารัฐที่ให้การสนับสนุนแฮกเกอร์หมายถึงรัฐใด แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใกล้เคียงกับที่ Apple เตรียมยื่นฟ้องบริษัท เอ็น เอส โอ Group บริษัทสัญชาติอิสราเอล เพราะมีหลักฐานว่า เอ็น เอส โอ เป็นเจ้าของสปายแวร์ที่ชื่อว่า Pegasus พยายามเจาะระบบความปลอดภัยของ iPhone แม้ เอ็น เอส โอ ระบุในเว็บไซต์ว่าทำเทคโนโลยีสอดแนมที่สามารถป้องกันการก่อการร้ายและอาชญากรรมได้ แต่หลายหน่วยงานร่วมกันตรวจสอบพบว่าซอฟต์แวร์ของ เอ็น เอส โอ Group ถูกนำไปใช้เจาะระบบโทรศัพท์มือถือของสื่อมวลชน นักสิทธิมนุษยชน ผู้บริหารธุรกิจ และบุคคลใกล้ชิดของคนที่ตกเป็นเป้าหมายของรัฐบาล ภรรยาและคู่หมั้นของจามาล คาชอกกี อดีตคอลัมนิสต์ของ The Washington Post ที่ถูกสังหารในนครอิสตันบูล ก็ถูกตรวจพบว่าทั้งคู่ถูกแฮ็กโทรศัพท์ก่อนและหลังการเสียชีวิตปริศนาของคาชอกกี หรือเจ้าหญิงลาติฟา พระธิดาในเจ้าผู้ครองนครดูไบ ถูกหน่วยคอมมานโดตามจับตัว หลังพยายามหลบหนีจากพระบิดาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การสอบสวนโดย The Pegasus Project ก็พบว่าหมายเลขโทรศัพท์ของเจ้าหญิงและเพื่อนๆ อยู่ในรายชื่อเป้าหมายการเจาะข้อมูลโดยโปรแกรมสปายแวร์นี้ ในปี สองพันยี่สิบ Citizen Lab เป็นหน่วยงานวิจัยความปลอดภัยไซเบอร์ มหาวิทยาลัยโตรอนโต ประเทศแคนาดา เคยตรวจสอบพบว่าหน่วยงานรัฐของไทย คือกรมน หน่วยข่าวกรองกองทัพบก และหน่วยปราบปรามยาเสพติด ก็เป็นลูกค้าของบริษัท Circle บริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสอดแนม ซึ่ง Circle อยู่ในเครือของ เอ็น เอส โอ หน่วยงานด้านความปลอดภัยไซเบอร์ของไทยระบุว่าการใช้ซอฟต์แวร์สอดแนมบุคคลต้องเป็นไปตามกรอบของกฎหมายเท่านั้น
ในเรื่องการสอดแนมเนี่ยอย่างที่อาจารย์ยุ้ยได้พูดเมื่อสักครู่ครับมีอยู่ สิบเอ็ด ฉบับเท่านั้นที่จะอนุญาตให้ดำเนินการนะครับแล้วก็ในการดำเนินการที่เรียกว่า lawful interception เนี่ยก็ต้องมีหมายศาลและมีกลไกที่สามารถตรวจสอบได้แล้วก็ทำไปเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นในเหตุการณ์ที่อยู่ดี รัฐชาติใดจะมาดำเนินการด้วยวิธีแบบนี้ก็ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
คือถ้านอกเหนือจาก
นะครับ
กฎหมาย สิบเอ็ด ฉบับที่ว่านี้ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับความผิดฐานต่างๆเนี่ย ใช้ไม่ได้
ครับอันนี้ตามกฎหมาย
ถ้าอยู่ดีๆบอกมีคนเห็นต่างจากรัฐนักวิชาการที่วิจารณ์รัฐบาลแล้วอยู่ดีๆก็ไปใช้เทคโนโลยีการสอดแนมเนี่ยทำแบบนั้นใช้ไม่ได้
ไม่ไม่น่าจะถูกต้องนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญให้ข้อมูลว่าการว่าจ้าง เอ็น เอส โอ ให้สอดแนมโทรศัพท์ของบุคคลเป้าหมายอาจจะต้องจ่ายถึงหลักล้านต่อคนและมีความเสี่ยงจะสอดแนมได้ไม่นานก่อนที่เป้าหมายจะอัปเดตระบบปฏิบัติการใหม่ ถ้าข้อกล่าวหาว่าหน่วยงานรัฐของไทยเป็นลูกค้าบริษัทเหล่านี้จริงหมายถึงงบประมาณหลายล้านบาท ถึงขณะนี้หน่วยงานที่มีชื่อเป็นลูกค้าของบริษัทในเครือ เอ็น เอส โอ ก็ยังไม่มีคำชี้แจง